สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ นี่แกงเห็ดเมื่อเช้าค่ะนี่นะคะ ยายนะคะ น้องสาวแม่เป็นคนแกงน่ากินมากเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ผักค่ะนี่เห็ดล้วนๆเลย เดี๋ยวแม่ควานก็จะแบ่งนะคะ ไว้ใส่บาตรเพราะว่ายายใส่บาตรทุกวันทุกเช้า แบ่งไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าด้วยนะคะแกงเห็ดของเรา
เห็ดโคนแดง
เห็ดโพนแดงนะคะ เห็ดโพนแดง เห็ดปลวก
เห็ดปลวก
ยายก็พาลูกหลานเห็ดปลวกแดง อันนี้เราจะแบ่งไว้ใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ายายเขาก็จะอุ่นนะคะ ไว้ใส่บาตร ส่วนแม่ควานก็ จะตักไปกิน ยายก็กินแล้วนะคะ ยายกินเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นบ้านของยายนะคะนี่ เป็นห้องครัวของยาย เป็นคุณยายน้องสาวแม่ เวลาแม่ควานอยากจะกินแม่ควานก็จะซื้อนะคะ ยายเป็นคนชอบทำกับข้าวมาก โอ้กินหมดบ่นี่ ยายเขาจะใส่บาตรทุกเช้านะคะ มาเลยค่ะ กินแกงเห็ดปลวก สลับยังเขา
ยา
เป็นคนเก่งค่ะนี่น้องสาวคุณแม่ ตอนนี้กำลังกินยา
ยา
ตอนนี้ยากำลังกินยายกำลังกินยานะคะ เป็นยา
ให้ยาให้กิน
เบาหวาน
กินรอตั้งนานแล้วไม่มาสักทียาก็อิ่มแล้วเนาะ
ยายเขารอตั้งนานไม่มาสักทีนะแม่ควานก็เพิ่งมาถึงบ้าน เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ
ยายก็กินรอ จนอิ่มก่อนแล้ว อร่อยมาก
อร่อยไหมยาย
อร่อย
เห็ดนี้หายากนะนี่ไม่ค่อยมี
มันหากินไม่มีเห็ดพวกนี้มันเหมือนกับเนื้อไก่ มันจะเหนียวเหนียวเหมือนเนื้อไก่
เหนียว
อร่อย พวกข้าวไปเอ็มก่อนนะ
มานะคะ คุณแม่ทุกท่านนะคะ กินแกงเห็ดปลวกปลวกแดง
ทานแกงเห็ดค่ะ
ทานแกงเห็ดค่ะ คุณยายชอบทำกับข้าวมาก ใส่บาตรทุกเช้านะคะ วันพระคุณยายก็จะไปวัดทุกวันพระ ยกเว้นคุณยายไม่สบายนะคะ ถึงจะไม่ได้ไปวัด ก็ฝากติดตามนะคะพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดซับให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ